สวัสดีครับวันนี้พบกับงานที่ร้าน 304 เรซซิ่งช็อป นะครับ อันนี้เป็นการแนะนำการอุด EGR นะครับของ Revo ปี 2020 ขึ้นมา 20 21 22 23 นะครับ อย่างตัวนี้เป็นตัวอุด 4 แผ่นนะครับ เพราะลูกค้าอยากจะถอดท่อออกนะครับ อุดตัวนี้เนี่ยนอกจากรื้ออุดเสร็จแล้วเนี่ยเราจำเป็นจะต้องมาปิดโค้ด ตัวนี้กำลังดูโปรแกรมอยู่เพื่อเอาออกมาปิดโค้ดที่เกี่ยวกับ EGR ไม่อย่างนั้นเวลาอุดไปเสร็จแล้วไฟโชว์นะครับ การที่ถอดท่อนะครับ ก็จะมีอย่างตัวเนี้ย4แผ่นจะอุด2ท่อก็จะมีท่อตรงหลังเครื่องตรงนี้ นะแล้วก็จะมีท่อเล็กตรงฝั่งนี้ที่น้องเขากำลังดู แล้วเราก็ถอดออกมาแผ่นก็จะพอดีกับตัวช่องตัวนี้นะครับ อีกหนึ่งงานก็จะมีเปลี่ยนท่อแทนแคทแบบตรงรุ่นนะครับ ก็จะใส่ใน ตำแหน่งเดิมแคทก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่แคทตัวนี้นะครับ เดี๋ยวก็เราก็ถอดเอาช่วงแคทตัวนี้ออกไป แล้วตัวท่อก็จะมาอยู่แทนที่ตัวนี้แทนนะครับ เพื่อป้องกันเขม่าที่อุดตันในแคทที่มันตันนะครับ ยังไงใครสนใจก็ติดต่อกับเราได้ที่ 304 เรซซิ่งช็อป ครับผม ร้านอยู่เขาหินซ้อนพนมสารคามฉะเชิงเทราครับ